醉到时光荏苒。
ฮั่วฮั่วพูดถูกแล้ว ข้าแซ่หลงผิดเอง
หากไม่เป็นเพราะข้าฝีมือล้ำเลิศ มาทันเวลา ชีวิตน้อยๆของท่านปัว
ฮั่ว ฮั่วฮั่ว ฮั่ว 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 ฮั่ว
ท่านหญิงหมดสติเพราะนางเสียเลือดไปมาก โดยทั่วไปแล้วไม่นานก็จะฟื้นคืนสติ
เหตุใดยังไม่ฟื้นขึ้นมาอีก
ข้าเองก็วินิจฉัยลำบาก
ข้าเข้าใจแล้ว ขอบคุณท่านหมอเท่าเชิญมายามวิกาลรบกวนท่านแล้ว
เฉิงอันปัวเกรงใจไปแล้วเรื่องของสกุลปันก็นับว่าเป็นเรื่องของข้า ขอตัวลา
โอ้โห เป็นความผิดของข้าเอง คิดไม่ถึงว่าแค่คำเล่าลือ จะก่อให้เกิดหายนะเช่นนี้ ข้าผิดต่อท่านแล้ว
โอ้โห โอ้โห
หัวหัว
พ่อมาเยี่ยมเจ้าแล้วโอ้โหเจ้าเป็นอะไรไปตั้งแต่เล็กจนโต
หัวหัว หัวหัว
ลูกพ่อไม่เคยผิวถลอกเลยด้วยซ้ำทำไมถึงได้บาดเจ็บยับเยินเช่นนี้ โอ้โหลูกสาวของพ่อ ลูกสาวของพ่อ
ท่านอา ขออภัย ข้าปกป้องฮั่วฮั่วไม่ดีเอง
ท่านปัว ท่านก็อย่าโทษตัวเองไปเลย บัดนี้สิ่งสำคัญที่สุด ก็คือหาตัวคนร้ายเบื้องหลัง
บัญชีแค้นนี้ ข้าต้องชำระแทนฮั่วฮั่วแน่นอน
หากหาตัวพบข้าจะถลกหนังมันทั้งเป็น มันเหิงละพี่สาวเขาบาดเจ็บปางตายเขายังไม่มาเยี่ยมอีก
เรียนในท่าน ท่านชายออกไปตั้งแต่เมื่อวานแจ้งว่าจะไปเตรียมของขวัญสมรสให้คุณหนูข้าจะรีบส่งคนไปตามเขากลับมา
รีบไปเร็วเข้า เฮ้ย โอ้โห
สกุลปันของเราทำเวรกรรมอะไรเอาไว้กันแน่ งานสมรสของฮั่วฮั่ว ถึงได้เจอแต่อุปสรรคเช่นนี้
ลูกสาวคนดีของข้า ยามที่เจ้าต้องการเจ้ามากที่สุดเจ้าหายหัวไปไหน
โอ๊ย โอ้ยโอ้ย ท่านพี่ ข้าออกไปข้างนอกแค่ครู่เดียวเองทำไมท่านถึงได้กลายเป็นแบบนี้ ลืมตามองข้าหน่อยสิถ้าขืนมัวนอนอยู่อีกแล้วก็จะพลาดวันแต่งงานแล้วนะ งานแต่งที่ได้มาอย่างยากลำบากท่านต้องฮึดสู้หน่อยนะ
พูดไม่เป็นก็หุบปากซะไม่มีใครหาว่าจะเป็นใบ้หรอก
พอแล้วพอแล้ว เลิกเอะอะโวยวายสักทีท่านหมออีบอกแล้ว แผลของพี่สาวเจ้าดีขึ้นนานแล้ว เกรงว่า เป็นนางที่ไม่ยอมตื่น เช่นนั้น ถึงได้สลบสลายอยู่อย่างนี้
ท่านอา ท่านน้าโปรดวางใจ ฮั่วฮั่วนอนสลบ1 วัน ข้าก็จะคอยเฝ้านางตรงนี้1 วัน หากนาง นอนสลบ10 ปี20 ปี ข้าก็จะเฝ้านาง10 ปี20 ปี